เครื่อง Mac มันก็ใช้ Terminal ได้เลย Terminal ของเครื่อง Mac ได้เลย ก็รีโมทเข้าไป SSH user ก็คือ pi at IP ผมต่อ LAN อยู่ก็จะเป็น 192.168.0.143 รู้ได้ยังไง ก็บางทีต้องไปดูที่เราเตอร์ หรือไม่ก็ต้องใช้พวกโปรแกรม IP scan เนี่ยนะโปรแกรม IP scan หรือไม่งั้นเราก็ต้องต่อจอแล้วก็เช็คว่า Raspberry Pi มันเป็น IP อะไรนี่นะอันนี้ผม Raspberry Pi อ๋อ Raspberry Pi ผมมีต่อทั้ง Wi-Fi ทั้ง LAN คือถ้า LAN เนี่ยมันจะเป็น IP นี้ ถ้า Wi-Fi มันจะเป็น IP นี้ งั้นผมก็เข้าได้ทั้ง 2 IP เลย แต่ใช้ LAN ดีกว่า เพราะว่า LAN มันเสถียรกว่านะนี้อ้าว cd เดี๋ยวลบไอ้ลิงก์เก่า ลบ Data เก่าทิ้งไปก่อน โอเค เอาใหม่ อ่ะรีโมทปั๊บ แล้วก็ Raspberry Pi Password ก็เข้าได้แบบนี้เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเข้า Raspberry Pi เรียบร้อย Pi at ก็คือ user pi ใช่ไหมสมมติว่า default ใครจะเปลี่ยนก็ได้ at hostname hostname ก็คือ Raspberry hostname ก็คือ Raspberry ใช่ไหม hostname ผมมี IP อยู่ 2 ตัวก็คือ Wi-Fi ตัวหนึ่งกับ LAN ตัวหนึ่งนะครับ hostname หรือเราจะใช้ ifconfig อันนี้ก็เป็น Linux Command Line ใช่ไหมงั้นก็ต้อง Linux Command Line เป็นปุ๊บอันนี้ไอตัว LAN ผม ETH ก็คือ LAN ใช่ไหม ETN ตัวนี้ ifconfig ส่วน Wi-Fi ก็จะเป็น WWAN 0 ตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีทั้ง LAN ทั้ง Wi-Fi ใช่ไหม Raspberry Pi มันมี Wi-Fi ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมก็แค่เชื่อม network นะอันนี้ก็เป็นต้องทำเป็นนะพื้นฐาน Raspberry Pi นะโอเค หรือถ้าเราอยากจะดูเฉพาะ LAN ใช่ไหม ifconfig eth0 eth0 ใช่ไหมก็คือดูเฉพาะ LAN ใช่ไหมหรือจะดูเฉพาะ Wi-Fi ก็ WWAN 0ใช่ไหมดูเฉพาะ Wi-Fi ใครไม่ติ๊กก็คือดูเฉยๆนั่นแหละ <laughs> โอเค อ่ะ นี่ก็คือเป็น command line ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น โอเคอ๋อ มันเป็นภาษาไทย Python ตอนนี้ ดู OS ก่อนก็ได้ cat etc os release ก็คือนี่ไง Raspbian 10 ใช่ไหม Raspbian 10 Buster นี่ สามารถเช็ค OS ได้ใช่ไหม ไอตัวรุ่นนี้ Python ก็จะเป็นเวอร์ชันบางทีเราต้องรู้ด้วยว่า Python environment ของเราเนี่ยมันเป็นอ๋องั้นเราต้องใช้ Python 3 นะ งั้นเวลารันเนี่ยเราก็จะเน้นรันที่ Python 3 เพราะมันมีทั้ง 2 ทั้ง 3 งั้น ตอนนี้ผมก็ต้องรันตามด้วยเลข 3 ด้วยใช่ไหมเป็น Python 3นะ เพราะถ้าเรารันไม่มีเลข 3 มันจะกลายเป็น Python 2 สำหรับไอตัว OS เวอร์ชันนี้ Legacy ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น OS เวอร์ชันใหม่มันจะรัน default เป็น Python 3 เลยมั้ง โอเค เสร็จแล้วก็ติดตั้ง TensorFlow ใช่ไหมเอาก่อนติดตั้ง TensorFlow ก็ติดตั้ง OpenCV ก่อน วิธีติดตั้ง OpenCV ก็ pip install OpenCV ใช่ไหม sudo pip install OpenCV เอ๊ะ python -opencv นะอันนี้คือติดตั้งแบบ OpenCV ใช่ไหม อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วผมติดตั้งไปแล้ว ผมก็ pip list ดู pip list ก็หมายความว่า เรา ติดตั้งอะไรไปแล้วบ้าง list ดู ปุ๊บ นี่ติดตั้งเยอะมากเลยนี่ ที่หลักๆก็จะมี numpy ใช่ไหม numpy ผมใช้แค่ 1.16 นะ ใหม่ไปบางทีก็จะมีปัญหากับโค้ดนิดหน่อย เพราะว่าโค้ดส่วนมากมันจะเป็นโค้ดที่ไม่ใหม่มากใช่ไหมงั้นเวลาเราอัปเดตเวอร์ชันอะไรใหม่แล้วมันชอบมีปัญหา แล้วก็ OpenCV อ๋อ OpenCV ผมติดตั้งด้วย from source มันเลยไม่โชว์ที่ตรงนี้นะOpenCV ผมติดตั้งแบบ C source code เลยมันเลยไม่โชว์ตรงนี้ คือมันไปติดตั้งที่ Linux เลยไง มันไม่ได้ติดตั้งที่ pip มันเลยไม่ได้โชว์ตรงนี้